สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ The Classroom ห้องเรียนวัยใส ห้องเรียนเฉพาะกิจนะครับ ที่จะพาทุกๆท่านนั้น ไปเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ นอกเหนือจากห้องเรียนสี่เหลี่ยมที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เพราะว่า The Classroom แห่งนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ให้กับทุกๆคน ในการที่จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ รวมถึงแสดงทัศนคติต่างๆ เกี่ยวกับประเด็นทางสังคม และที่สำคัญนะครับเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นนะครับ และหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันใน The Classroom ในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรุนแรงในเด็กและเยาวชน
ข้อมูลของกระทรวงศึกษาธิการบอกไว้ว่าในปี 2557 มีปัญหาความรุนแรงและเหตุทะเลาะวิวาทของนักเรียน เกิดขึ้นในโรงเรียนเอกชน 25 แห่ง และในโรงเรียนรัฐบาลอีก 19 แห่ง โดยตลอดทั้งปีก่อเหตุไว้ 157 ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 75 คน และเสียชีวิตถึง 10 คนทีเดียว นี่ยังไม่นับรวมที่สู้กันแบบตัวต่อตัว ตบกันแบบ 2 รุม 1 1 รุม 2 ชายชกชาย หญิงตบหญิงอีกเพียบค่ะ ที่น้องๆดูอยู่เป็นคลิปเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นในนักเรียนทั้งสิ้นค่ะ ขอบอกว่าตบจริงไม่มี stand-in นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากน้องๆกันว่าแต่ละคนรู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เพิ่งได้ดูกันไปบ้างค่ะ
ผมดูคลิปแล้วรู้สึก ตื่นเต้น รู้สึก กลัว
รู้สึกไม่ชอบ
กลัวครับตื่นเต้น
ผมเห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นแล้วรู้สึกเฉยๆ
เจ็บตัว แล้วก็ มันดูไม่ดีค่ะ
เห็นคลิปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ใครเคยอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้บ้างครับ ยกมือ ชื่ออะไรครับ
จูนค่ะ
น้องจูน น้องจูนเป็นยังไงบ้าง เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหรอ
เจอค่ะ
เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นยังไงของน้องจูน
วิ่งหนีตำรวจ
วิ่งหนีตำรวจ หนูทำอะไรผิดต้องวิ่งหนีตำรวจ
ไปดูเขาตบกัน
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนั้น
กลัวค่ะ
เฉย
เดี๋ยวก่อนน้องคนนี้ชื่ออะไร
ๆพี่มอส
น้องมอสโอ้หล่อมากเลยเหมือนมอสปฏิภาณเลย น้องมอสเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ
เคยครับ
เราเป็นคนดูหรือเราเป็นคนที่ใช้กำลัง
คนดูครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกครับ
สนุกนะฮะ พวกพี่เห็นเด็กๆตีกันแบบเนี้ย ทำไมเด็กๆจะต้องถ่ายคลิปไว้ด้วยทำไมไม่เข้าไปช่วยเพื่อนไม่เข้าไปห้ามเพื่อน
ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
ถ่ายให้อาจารย์ดู
โอ้นี่มาแบบพ่อพระเลย คุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของน้องๆนะครับในการที่เขาดูคลิปที่ใช้ความรุนแรงในการตัดสินนะฮะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีดาราท่านหนึ่งนะครับ มานั่งพูดคุยกับเราในห้องเรียนแห่งนี้ ถึงประสบการณ์ของเขาในการที่เขาเคยใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหาน้องๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ไปพบกับพี่เขากันเลยไหมปรบมือต้อนรับเขาหน่อยนะครับพี่นิกกี
สวัสดีค้รับพี่กิฟต์
มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่นิกกี้ณฉัตร
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ
เชิญโอ้โห
สวัสดีครับ
เชิญนั่งก่อนนั่งก่อน
ฮะ
กำลังนั่งคุยกับน้องๆถึงการใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหา
ครับ
พี่นิกกี้
ฮะ
เคย ผ่านประสบการณ์นั้นมา
ตอนมัธยมเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ชอบใช้แบบความรุนแรงเหมือนกันตอนประมาณม.3 ครับใครมีเรื่องกันเนี่ยเราต้องไปแจม
ฮะน้องๆมีใครคิดแบบนี้มั่ง
คิดไหม
อ่ะคิดไหมนี่เก๋าป่ะ
เราเก๋าเปล่า
ฮะ
พอตัวครับ
พอตัว พี่ต้องครับพี่ต้องครับพี่
พอตัว
พอตัวพอตัว
ถ้าตอบว่าพอตัวแสดงว่าเก๋าพอสมควร
แสดงว่า ไอ้นี่ไม่ธรรมดา
อันนี้ไม่ธรรมดาความที่เราแสดงว่าเราเก๋าเราแสดงอะไรออกไป
อย่างเช่นน้องคนนี้ไม่ชอบน้องคนนี้
ครับ
เดินมาบอกผม พี่ช่วยชกมันให้หน่อย
เฮ้ย
ทำไงเราทำไง
เราต้องเป็นเก๋า
ต้องเป็นเก๋าไปชกเขา
โดยที่ไม่รู้จักกันเหรอ
โดยที่ไม่รู้จักกัน
เหรอฮะ
ครับ
ทำไมเราเร็วขนาดนี้
เร็วมาก เร็วมากต่อยกันเสร็จตัว
ครับ
ไม่มีอะไรกลับบ้านพี่เป็นภาพที่ไม่เคยเห็นแม่เป็นแบบนั้นมาก่อนในชีวิตเลยพี่
อ่าฮะ
แม่เนี่ยเข่าทรุด ลงไปกองกับพื้นพี่
ครับ
แล้วแบบกอดเราอะแล้วก็ร้องไห้
ซับ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราคิดได้
คิดได้ครับ
เป็นจุดเปลี่ยน
เป็นจุดเปลี่ยนพอหลังจากนั้นมาทุกวันนี้ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยครับ
จากเหตุการณ์ของพี่นิกกี้ฟังแล้วก็เฟี้ยวไม่ใช่ย่อย แต่ด้วยความรักของแม่ที่มีต่อลูกทำให้นิกกี้รู้สึกผิด และเลิกใช้ความรุนแรงตัดสินปัญหา จนวันนี้เขาคือดาราขวัญใจวัยรุ่น ที่มีผลงานการแสดงและงานพิธีกรอย่างต่อเนื่อง
นี่เรายกตัวอย่างของพี่นิกกี้ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเราจะทำการแบ่งน้องๆออกเป็น2ทีมเท่าๆกันแล้วก็เดี๋ยวมาช่วยกันคิดมาระดมความคิดกันว่าใครพอจะมีวิธีอะไรในการช่วยแก้ไขปัญหาโดยที่ไม่ใช้ความรุนแรงเข้าไปแก้ไขปัญหา
แหมเป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ฟังวีรกรรมความซ่าของพี่นิกกี้กันเพลินเลย ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เด็กๆ ต้องปล่อยพลังออกมาช่วยกันคิดแล้วล่ะค่ะ ว่าจะมีวิธีไหนที่ช่วยลดปัญหาความรุนแรง และการทะเลาะวิวาทได้ เอาระดมความคิดกันใหญ่ ว่าแต่จะมีวิธีเด็ดๆ บ้างหรือเปล่านะ
น้องๆเขาเขียนกันมาแล้วว่าวิธีการแก้ปัญหาความรุนแรงเนี่ย
ครับ
มีอะไรบ้างครับเรามาดูที่ทางฝั่งผู้หญิง
ไม่ทะเลาะวิวาท
มีสติค่ะ ถ้าเขาแบบมาหาเรื่องเราก็ต้องมีสติ แล้วก็ไม่หาเรื่องเขาดีกว่า ไม่อันนั่นกับเขาดีกว่า
เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ
อันนี้สำคัญมากเลย
แกล้งหลับ
แกล้งหลับ
อันนี้สุดยอด
พอเพื่อนทะเลาะกันปั๊บสลบ
หลับเลยหลับ
หลับเลยเหรอ ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ใช่ไหม
ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
อ๋อนี่อันนี้คือวิธีแก้ปัญหา
ไม่รู้ไปชี้ นี่ดีมากนะพี่
เพื่อนๆจะมาบอกเฮ้ยแกไม่ช่วยเลยอ่ะ
ไม่ได้ก็เราหลับอ่ะจะช่วยยังไงก็เราหลับอ่ะ
ก็เราหลับอ่ะ เราหลับ นี่คือฝั่งของน้องผู้หญิง
เก่งมาก
มาทางฝั่งของผู้ชายโอ้โหนี่ลายมือเหรอเนี่ย
เป็น ยังไงพี่ลายมือน้องเขา
นี่ลายมือเหมือนไม่ตั้งใจเรียนเลยนะ
เด็กผู้ชายเด็กผู้ชาย
ข้อแรกใครครับใครพูด
ผมครับ
คืออะไรครับ
ไม่โต้ตอบครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่โต้ตอบมันก็ไม่ทะเลาะกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นให้เดินหนีเลย
ครับ
เดินหนีหรือว่าเดินไปหาอาจารย์ก็ได้ มาข้อที่สอง
เวลาคนมาหาเรื่องให้เราเดินหนีจะได้ไม่มีเรื่อง เพราะแม่จะได้ไม่เสียใจ
โอ้วันนี้มอสหล่อมากเลยเนี่ย
ไม่น่าเชื่อนะ
นะฮะนี่ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหานะครับของน้องๆทั้งสองทีมก็ถือว่าเป็น เหตุผลที่ดีนะ
ครับ
เจอเรื่องราวเหตุการณ์ความรุนแรงเนี่ยเราก็อย่าไปใช้ความรุนแรงแก้ไขปัญหา
ครับพี่กิฟครับ
นะครับสำหรับนิกกี้อยากจะฝากบอกอะไรน้องๆไหม
ฮะ จริงๆก็อยากจะฝากบอกน้องๆทุกคนนะครับให้รู้จักหน้าที่ของตนเอง
ครับ
แล้วก็โตไปตามวัยตอนนี้เรายังเด็กอยู่เรามีหน้าที่คือเรียนหนังสือเชื่อฟังพ่อแม่อย่าไปแบบอยากโตก่อนวัยเป็นไปตามวัยแล้วเดี๋ยวอนาคตเนี่ยน้องก็จะโตเอง
ใช่ โอ้ พี่นิกกี้นี่พูดถูกเลยน้องๆทุกคนรวมถึงคนในสังคมต้องเข้าใจหน้าที่ของตัวเองวันนี้เนี่ยแหมดีมากๆเลยนะที่เรามานั่งพูดคุยกันศึกษากันแบบนี้ทำให้เราเข้าใจถึงเด็กๆในวันนี้เขาคิดอะไรกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับกลับมาพบกับรายการ The Classroom ห้องเรียนวัยใสได้ใหม่นะครับในครั้งต่อไปกลับมาดูว่าเราจะไปเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆในสังคมมีเรื่องอะไรอีกเยอะแยะเลยที่เราอยากจะต้องเรียนรู้กันนะครับวันนี้ผมคิดวัฒนกำธรทิพย์นะครับแล้วก็คุณนิกกี้ณฉัตรนะครับรวมถึงน้องๆทุกๆคนในคาบนี้หมดเวลาแล้วต้องขอลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เย้ เลิกเรียนเลิกเรียน
เลิกเรียนไปกลับบ้านพวกเรา